นั่นน่ะเสียงใครละเนี่ย อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยทำไมฟิลไม่ยอมเปิดอ่ะฟิลเป็นไรปะเนี่ย
ใครเนี่ยมาปิดประตูแบบนี้ไม่เรียกด้วย
เอ๊ะ ฟิลไปไหนเนี่ยล็อกประตูด้วยแถมไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยข้างใน ฟิลฟิลนี่พี่เองเปิดประตูหน่อย
แม่บอกว่าถ้ามีเสียงอะไรอยู่หน้าประตูห้ามเปิดเด็ดขาด แล้ววันเนี้ยไม่ใช่พี่ฟิล์ม แบบเนี้ยไม่ใช่แล้วนอนดีกว่า เจอผีอีกแล้วเหรอเนี่ย